ค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่ามาใส่บิแล้วโอไม่ปิดหน่อยค่ะโอเคค่ะวันนี้เราจะมากินขนมจีนอีสานแต่ว่าเราก็อยู่ที่เดิมแหละแค่ถ่ายวันเดียวเนาะทุกคนสองแคป เราจะกินขนมจีนเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ใช่ก้นเลือดน้ำเงี้ยวน้ำยาอะไรสักอย่าง ขนมจีนเปล่าๆใส่ น้ำปลา <laughs> พอดีมันหมดแล้วไงทำ EP 1กับ EP 2ไปแล้ว EP 3ก็ แปลกหน่อยนะไม่ใช่แบบ EP 1น้ำเงี้ยว EP 2น้ำยา EP 3ใส่น้ำปลาไม่ได้เฮ้ยได้อยู่นะ EP 1น้ำเงี้ยว EP 2น้ำยา EP 3ใส่น้ำปลา โอเค แต่ EP แรกน้ำเงี้ยว EP 2น้ำเงี้ยวแต่นี้เป็นน้ำปลา โอเค จุ๊บวิ น้ำปลาใส่นิดเดียวนะเดี๋ยวโรคไตแดก มีแต่เบาหวานแดกแต่นี้โรคไตแดก อร่อย จุ๊บส้ม อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลย มา นี่ไงทุกคนเห็นไหม เห็นอย่างนี้นี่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  นี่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  น่าอร่อย ชึบยืดยาวมากวี ยาวมากๆเลย อึ๊บนี่ได้มาแล้วเหมือนสปาเกตตีคาโบนาร่า เขาบอกให้กินตรงปลายก่อน ให้มันเป็นประมาณนี้ สำหรับใครที่ลิ้นไก่สั้นไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะเพราะว่าส้อมมันก็ยาวใช่ไหม แล้วเข้าไปในปากเราอ่ะ มันอาจจะไปแทงลิ้นไก่ได้นะทำให้มันออกมาเป็น ประมาณนี้ได้นะ อุ้ยตรงนี้สี น้ำตาลเราต้องคนให้เข้ากันนะ โอเคเข้ากันเรียบร้อย มา ชิบชิบหมุน กินแบบธรรมดาแล้วก็กินแบบคนลุนหลา กินแบบธรรมดาก็คือ นี่ กินแบบนี้ กินแบบหรูหรานะกินแบบนี้ จิ้มไป หมุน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 เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่ก็ อร่อย นี่ทำอีกทำอีก ชอบ วิธีคนหรูฮะ ใครทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำฮะ วิธีคนหรู แต่ก็แอบชวนนิดนึง คนหรูก็ใช้มือได้ มือนี่ถนัดที่สุดละ ถ้าไม่มีส้อมกับช้อน มือถนัดที่สุด กินแบบเนี้ย แบบใส่น้ำปลาคือช้อนไม่ได้ใช้เลยทุกคน นี่ ว่า ด้านนี้ดีกว่า ตรงนี้กว่า ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้จาง แต่ตรงนี้ บอกเลยเค็มแน่นอนคนไปที่ไหนก็ไม่เข้าละ มันติดอยู่ตรงนี้ละ อ่ะมาลองกันนะคะ ตรงนี้นะ นี่ม้วนแล้วนะทำการแบบตักขึ้นมาแล้วก็ม้วน เค็มจริงทุกคนไปเอาน้ำก่อนนะ อ่ะก็มาแล้วนะคะ ตั้งกล้องไว้ที่ไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้วยมันตั้งไม่ได้น้องถ้วยช่วยพี่หน่อย โอเคอันนี้ด้านหลังคือถ้วยนะนี่กิน no spon นะ no spon นะสปอนเซอร์เข้าก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้า ช่องเพลงซ่าหมาแสบ กินแบบไม่ให้โดนปาก ตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว ไม่ให้โดนปากนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ช่วงนี้มันเป็นโรคระบาดนะ ถึงจะแบบ อยู่บ้านไงแต่เราก็ป้องกันเอาไว้ก่อนเนาะ มา กินต่อกิน ต่อกินต่อกินต่อโอ้ยกองจะตกโอเค มากินต่อกัน โอเค อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมาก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 ดูตานะ อร่อยมาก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  ประมาณนี้ อร่อย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องเพลงซ่าหมาแสบด้วยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น้องถ้วย ให้ช่องเพลงซ่าหมาแสบด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับ EP 3 ที่ก็จบไปด้วยดี ขี้เกียจถ่ายใหม่แล้วเนาะ ก็ให้มันเถอะเนาะ น้องถ้วยมันตั้งไม่ดี น้องถ้วยตั้งดีๆหน่อย โอเค บ๊ายบาย